Drop it.
กด subscribe กูด้วย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับช่องแพรรี่ไลฟ์สไตล์ Channel
แพรรี่ไลฟ์สไตล์ Channel วันนี้เรามีสมาชิกใหม่สองคนนะฮะ
วันนี้นะคะ ซึ่งใคร
อ่าชื่ออะไร
ชื่อสวัสดีครับ ผมชื่อดาฟี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียค่ะ น่ารักนะคะเนี่ย
อ่ะงั้นเรามาเราเราเรามากินข้าวกันนะคะ
<laughs> วันนี้เรา
ข้าวเช้า วันนี้เรามากินอยู่ร้านเฮงเฮงหมูกระทะนะคะ งั้นเราไปกินกันเลย
โอเคไป
A few moments later.
นี่นะคะ เราเราก็จะมาตัก
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเฮงหมูกระทะนะครับ วันนี้ผมก็มากับพี่ไอซ์นะครับ แล้วก็แพรรี่นะครับ ผมส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะมากๆเลยนะครับ หมูกระทะ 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 หมู
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
นะครับ วันนี้วันนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้ว่าเรามาเปิดตัวสมาชิกนะครับ มีผมแล้วก็มี
มึงเปิดตัวประมาณครึ่งชั่วโมง
พี่เดียนะครับ ก็วันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆครับ ในการทำคลิปในครั้งนี้นะครับ
ในการแดกหมูกระทะ
นี่ครับเรามาดูสองคนนี้นะครับ
ตอนนี้เจ้าของช่องของเราก็
ปลาเดลี่
บาเดลี่ปาตาเหล
มันหมู อ่า เรามาตักอาหารกันเลย กินอะไรดี
อ่ะน้องเดียน้องเดียกินอะไรน้องเดียบอกน้องเดียกินอาหารว่าง
ไม่มีอะไรเลยในถาด
อาหารว่างเออประธานโทษนะนั้นกินนั้นกินหรือแดกนะ
แดก
แดกเยอะชิบหายเลยนะ
เขาเขาเรียกว่าตามหุ่นนะมึงเข้าใจไหม
ไม่ว่าตาม
อันนี้อันนี้อันนี้กินอะไรฮะอาหารว่างใช่ไหมฮะว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอ่าอันนี้ดัฟฟี่ของเรานะแดกไม่เลิกนะฮะ
ครับมาเอาผักครับ
เอามาแมวผักได้กินยังฮะ
ยังเลยครับ ยังไม่ได้สแต็กเลยครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่
อ๋ออาหารว่างใช่ไหมฮะ
ว่างมากครับแทบไม่มีเลย
ต่อ
เยอะๆเลยนะจ๊ะเร็วๆเลยนะจ๊ะ
อะไรนะครับ
พูดอะไรของมันวะ
เรียนสายย่างเลยจ้า
ดัฟฟี่ดัฟฟี่เป็นไงบ้างดัฟฟี่
ครับกำลังกำลังปิ้งย่างครับผม กับน้องเดียเดีย
อ๋อ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดี้ว่าไงเดี๋ยวดี้
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
หน้าตามึงไม่หิวเลยนั่นเนี่ย
มันโดนบังคับ
ไม่มามากิน
อ๋อ
เขาเขาเรียกไม่ได้มาไม่ได้มาบังคับมากินนะครับ
นี่นะคะ
ไม่ทันตั้งตัวครับ
อันนี้ก็คือหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ เราก็จะส้วมส้วมส้วมกันไปเลย อันนี้ อันนี้ปลา ปลา
ไม่ได้เอาปลาหมึกมาใช่ไหม
ปลากระพงค่ะ ปลาดอลลี่นะคะ
เออ
ปลาดอลลี่ปลากระพง
ถามว่าก็ธรรมดานะก็ก็เชฟเป็นคนทำเอง
ธรรมดานะครับ
อืม
เชฟอันนี้ครับเราเราเรามีเชฟเราครับ
เชฟอะไรคะเชฟตีเหรอคะ
เชฟกระทะไหม
ใช่
หัวนะ
ทอดไข่เกือบ
ตอนนี้สเต็กจนกระทะไหม้แล้วนะฮะเปลี่ยนกระทะนะครับผม
เขาเขาไม่เรียกว่าจะแตกจนไหมครับเติมถ่านครับ
อ๋อเติมถ่านอ๋อไม่
ถ่านมันมอดครับ
อ๋อถ่านมันมอด
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าถ่านมันดับมันจะดับอีสานเขาเรียกว่าถ่านมันดับมันจะดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นภาษาอีสาน
มากมากเลยนะครับ
แดกจนกระทะดำนะฮะ
เนี่ย
น้องคะ
เห็นอะไรนู่นไหม อนาคตของเราสองคนไง
พี่จะเลิกชักว่าวชักว่าวเพราะมีเมียสาวสวยเสด็จ
มากมากเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แค่นี้นะครับ
subscribe ให้ช่องแพรรี่ไลฟ์สไตล์แชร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 ์แนวเลยนะคะ
เจ๊เจ๊
อ๋อ อันนี้ก็เป็นทีมงานใหม่ของเรา
ทีมงานใหม่
สวัสดีครับ
บ๊ายบายยิ้มหน้า mini
ยิ้มหวาน
มากมากเลยนะครับ
heart mini heart
ทำท่าลิงเร็วท่าลิงทำท่าลิง
ทำหน้าลิงเลย หน้าลิงเลย อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย
อันนี้ก็น้องดีอันนี้ก็ดีนะคะ
น้องเดียนะฮะ บอกบอกท่านผู้ชมหน่อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าใครอยากให้เดียกับดาวเป็นแฟนกันก็เว้นใต้คลิปเลยนะคะบ๊ายบาย